เผยสเปคล่าสุด Samsung Galaxy S21 FE ใช้ชิป Exynos 2100 ให้แรม 8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ใหม่ล่าสุด อาจเปิดตัวมกราคมปีหน้า เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 FE ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาไม่แรงนะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ไม่นานได้มีสมาร์ทโฟนที่รหัสโมเดลว่า Samsung SM-G99DE หรือที่คาดว่าจะเป็น Galaxy S21 FE ได้ไปปรากฏอยู่บนฐานข้อมูลของ Geekbench ซึ่งเป็นแหล่งทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟนชั้นนำจึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ โดย Galaxy S21 FE จะใช้ชิปประมวลผล Exynos 2100 เหมือนกับที่ใช้บน Galaxy S21 Series ให้แรมมาที่ 8 GB บนระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ล่าสุด อย่าง Android 12 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถทำคะแนนประมวลผลแบบ Single Core ได้ทั้งหมด 1,096 คะแนน และทำคะแนนประมวลผลแบบ Multi Core ได้ทั้งหมด 3,387 คะแนน ส่วนสเปคอื่นๆ ตามรายงานระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 25 วัตต์ และคาดว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ช่วงเดือนมกราคมปี 2022 ครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ